เห็นรถเขาวิ่งไม่ได้ก็ไปช่วยเข็นก็แค่นั้นเองคือเห็นรูปเมื่อวานแล้วต้องเกิดดราม่าแน่นอนแล้วก็ต้องมีคนหยิบไปเพื่อทำให้สลิ่มมีคอนเทนต์ไปแชร์กันอีก
นะฮะแล้วคุณลูกบิดเคยคิดไหมฮะว่าหลายอย่างที่มันเป็นปัญหาสะสมต่อเนื่องมาก็เพราะทัศนคติของคนที่อยู่ในตำแหน่งแล้วก็ไม่ทำงานไง
อืม
นะอ้างได้นี่กุญแจหายบ้าง
อืม
อะไรบ้างก็อยู่กันมาอย่างนั้นมาตั้ง 5-6 ปีอะ
เออ
คุณอานนท์เขาบอกเลยนะ จบปริญญาเอกจาก MIT กับมั้ง
นะฮะจริงๆแกจบที่มิชิแกนเออร์บานาแชมเปญนะครับ
มหาลัยดังระดับโลก รองศาสตราจารย์วิศวกรรมโยธา แต่เวลานั้นทำน้ำท่วมทำหน้าที่ผู้ว่ากทมด้วยการเข็นรถ อนิจจังทุกขังอนัตตาระดับโลกทำงานแบบกรรมกร หน้าที่ผู้ว่ากทมคือการเข็นรถเวลาน้ำท่วมอนิจจา เวลาถ้าคุณอานนท์เขามาเป็น อะไรนะดร.อานนท์นี่ถ้าเขามาเป็นผู้ว่าเขาทำไง นอนอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
ดูแผนผังทาง
เออ
ออนไลน์
บอกว่าผมแบบจบซีราคิวส์มาอะไรเงี้ย
ด่าคนอื่น
ผมจะนอนเฉยๆมีอะไรเปล่า
<laughs>
เนี่ยแล้วถามว่าอย่างคุณชัชชาติรู้เลยว่าน้ำตรงนี้คลองนี้สูงต้องระบายจากจุดนี้ไปจุดนี้คนที่คุณลูกบิดเชียร์เนี่ยรู้ไหม
ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย
ผมไม่เห็นมีใครรู้เลยคือ
เออ
นะ
จริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะพูดได้โอ้ย การไปล้วงท่อสมัยยุคคุณพิจิตรอะไรเงี้ยหรือการไปเดินเข็นรถเนี่ยมันแบบเดี๋ยวก็สร้างภาพหรอก
สร้างภาพสร้างภาพ
อืม
แต่ปัญหามันคือว่า เขารู้ปัญหาจริงไหม แล้วก็ ในขณะที่ทำอย่างเงี้ยมันได้อารมณ์ความรู้สึกประชาชนใช่ไหมแล้วก็ได้เข้าใจว่าคนที่ไปยืนรอรถเมล์คนที่ไปอยู่กลางน้ำอะไรเนี่ยแล้วรถมันเสียมันอะไรมันความรู้สึกยัง
อืม
ใช่ไหม
ไงแล้วก็ตัวเองเนี่ยไปแก้ปัญหาเชิงระบบป่ะ
อืม
ผมคิดว่าก็คือมันวัดกันที่การไปแก้ปัญหาเชิงระบบป่ะด้วย
ใช่ไหมอันนี้ผมก็แค่บอกท่านอาจารย์อานนท์ไว้นิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะคุณชัชชาติมาเนี่ยเหลืองบเท่าไหร่นะฮะ
อืม โอ้
จนถึงสิ้นงบประมาณปีนี้ไม่ถึง90ล้านฮะ
อืม อืม
จะไปขุดคลองเนี่ยนะครับมัน ได้100 กิโลยังไม่รู้เลยว่าจะได้หรือเปล่านะเพราะฉะนั้นก็สมเหตุสมผลกันนิดนึงและยุคที่มันมีเงินทองใช้จ่ายกันเบี้ยเต็มไปหมดเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นในด้านบวกบ้าง
เอาแล้วคนที่อยู่มา 5 ปีคุณไม่ได้ทำอะไรเตรียมความพร้อมเลยเหรอครับ วันอังคารที่ผ่านมาฝนตก โอ้โห
โอ้โหสาหัส อย่าให้พูดเลย
สาหัสสาการไม่อยากให้พูดเลย
คือเอาเป็นว่าเดิน
<laughs> ทุกคนรู้
จัดรายการเสร็จเดินออกไปนี่ช็อกอ่ะ
ที่ไม่ต้องพูดกันเพราะทุกคนรู้
อืม
ผมช็อกอ่ะ
อืม
คือขนาดใน Voice เนี่ยยังท่วมเลยพี่ข้างนอกที่จอดรถอ่ะ
ใช่ ครับซึ่งทางคุณวิชระเพชรทองนะครับอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ก็บอกว่ามีผู้หวังดีแล้วก็ส่งภาพคลิปกรณีน้ำฝนน้ำนองพื้นซ้ำซากน้ำท่วมในอาคารรัฐสภานะครับคือแม่บ้านเนี่ยเลิกงานไปหมดแล้วนะครับแต่ปรากฏว่า
รัฐสภา
ทางเดินบริเวณพื้นชั้นหนึ่งของรัฐสภาฝั่งสวไม่ทราบมีคลิปหรือเปล่านะครับน้ำเจิ่งนองนะครับบอกหน้าฝั่งสวเนี่ยน้ำท่วม
กระมังพลาสติกสีดำมาอีกแล้ว
โอ้ นะฮะนะและยังใช้รถขนปูนสำหรับการก่อสร้างมารองรับน้ำฝนนะฮะ
เออ นี่ เออ
ทำให้ดูแปลกตาไปอีกแบบ
เออ
ใครๆที่เห็นก็อึ้งกันไปตามๆกันนี่หรือสภาพของสภาหมื่นล้านนะฮะ
12,280 ล้าน
ใช่ไหม
อืม
แล้วบอกนี่หรือคืออาคารของ อาคารรัฐสภาของประเทศไทยผู้รับผิดชอบนะครับทั้งสำนักงานเลขาธิการสภาผู้รับเหมา ผู้ตรวจรับงานนะไม่รู้สึกอับอายเลยหรือ
อืม
นะแล้วพอจะมีคำตอบให้ประชาชนผู้เสียภาษีบ้างหรือไม่ว่าฝนตกทีไรได้อับอายกันทุกครั้งนะฮะ
ครับ
ใช้เวลาก่อสร้าง 3,378 วัน
โอ้
ยังไม่เสร็จทั้งที่สัญญาก่อสร้างเพียง900วันเท่านั้น
ครับแต่ว่ายอมรับนะครับว่าฝนเมื่อวันอังคารเนี่ยหนักจริง
หนักจริงหนักจริง
คือแบบ โหเที่ยงคืนยังมีตกคือตกกันหลายรอบมากนะครับ
ตกทั้งคืนนะฮะคือเอาเป็นว่าเมื่อคืนนั่งคิดกันว่าตอนเช้าเนี่ย จะส่งลูกไปโรงเรียนดีไหม
อืม
เพราะคิดว่ามันคงมีท่วมขังวินาศสันตโลเพราะว่าวันนี้ผมตื่นมาประมาณ 4:30 ตี 5เนี่ยผมมานั่งเปิดดู Facebook เนี่ย เพื่อนๆนี่น้ำเข้าบ้านหมดเลยนะ
อืม
โอ้โหต้องนั่งเช็คกันเลยว่าเส้นทางไหนอะไรไปได้ยังไงนะ
คืออาจารย์ชัชชาติถึง
ตอนเช้ามาเนี่ยบางพื้นที่ก็ยังใช้ไม่ได้
ก็ยังท่วมอยู่
ครับ
บางจุดยังใช้ไม่ได้
ใช่ไหมฮะ
อาจารย์ชัชชาติเลยไลฟ์วันนี้เพื่ออัปเดตสถานการณ์น้ำนะครับบอกว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักแถวบ้านอาจารย์วิโรจน์นะบริเวณบางเขนเนี่ยนะฝนที่บางเขนเนี่ยสูงสุดถึง178มิลลิเมตรถือว่าโซนนั้นเนี่ยฝนตกหนักที่สุดในรอบ20ปี
นะฮะ นะฮะทำให้น้ำในคลองนะครับโดยเฉพาะคลองลาดพร้าวจนถึงเปรมประชากรเนี่ยมีระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้การระบายน้ำเนี่ยทำได้ยากนะครับ
แล้ว ก็
อืม
ทางตอนเหนือใช่ไหม เมื่อวานเนี่ยมันต่อเนื่องกันจากบางเขนไปถึงปทุม ทางด้านเหนือเนี่ยมีน้ำล้นในปทุมฝนตกหนักการระบายน้ำทางรังสิตเป็นไปค่อนข้างช้านะแล้วก็ คุณชัชชาติก็บอกด้วยว่าสิ่งที่น่าห่วงคือกรมอุตุเนี่ยพยากรณ์ว่าฝนจะเข้ามาอีกลูกหนึ่ง
อืม
ใช่ไหม
นะก็คือวันนี้ใช่ไหม
ในวันนี้ แต่ว่ายังดีนะ
ก็ไม่ตกนะก็ยังไม่ตก
ไม่ตกนะ
อืม
โชคดี ที่กรมอุตุผิด
นะ
<laughs> ดีใจด้วย
อืม อืม
ฮะซึ่งแกบอกว่าสิ่งที่พบเมื่อวานนี้นะครับพบว่ามีจุดบกพร่องที่ต้องแก้ไขหลายจุดโดยเฉพาะตรงวงเวียนบางเขนคือหน่วยช่วยเหลือเข้าไปไม่ถึงพื้นที่นะครับเพราะการจราจรติดขัดรถที่จะเข้าไปช่วยรถเสียนะครับก็เข้าไปไม่ถึงรวมถึงการกำหนดทิศทางการจราจรก็ยังไม่มีการประสานงานที่ดีพอจึงสั่งให้ปลัดกทมนะครับเป็นผู้บัญชาการเหตุโดย3ชั่วโมงล่วงหน้าต้องมีการเตรียมหน่วยช่วยเหลือนะครับเอาไว้ให้พร้อมนะเช่นต้องมีรถขนคนนะครับหน่วยซ่อมรถเพื่อให้การช่วยเหลือนั้นสะดวกขึ้นนะฮะ
แต่ว่านี่เห็นว่าคุณชัชชาติบอกขอบคุณนะกองทัพบกส่งคนมาช่วยเหลือด้วย
ครับ
โอ้โห
แต่ว่าต้องมีการประสานที่ดีเพราะว่าต้องไปกำหนดจุดไงว่า
ก็
น้ำท่วมตรงไหนจะส่ง กำลังพลไปช่วยตรงไหนก็เลยให้รองปลัดกทมเป็นผู้อำนวยการเหตุนะครับ
นะฮะ
ก็จริงๆแล้ว
ก็อย่างน้อยอะพี่สำหรับผมนะซอยบ้านผมเนี่ยจะตกมากตกน้อยยังไงก็ท่วมขัง
ก็เนี่ย
อืม
ช่วงนี้ไม่มีละ
ไอการเอารถทหารเอามารับเนี่ย
ช่วงนี้ไม่มีละ อย่างน้อยแปลว่าอาจจะระบายเร็วหรือว่าในบางพื้นที่อาจจะแก้ปัญหาไปได้เยอะแล้วพอสมควร
เป็นเรื่องดี
อืม
อยากทำก็ทำคือไออยากช่วยประชาชนแบบการเอารถทหารเนี่ยก็โอเค
นะ ใช่ไหม อันนี้ไม่มีใครว่าหรอกพี่
เพราะว่า คล้ายๆกับมันจำเป็นเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยที่เห็นนะฮะคือ คนรถติดคนรอรถเมล์ต่างๆเนี่ยมันเต็มไปหมดอ่ะ
อืม
คือคุณมีตังค์ โบกแบงค์พันคุณยังเรียกแท็กซี่ไม่ได้เลย
ใช่
ใช่
จริงจริง
<laughs> คือมันไม่มีอ่ะ
อืม
มันหาไม่ได้อ่ะ
อืม ใช่
แล้วก็
นะครับ
คุณชัชชาติแกไปลุยน้ำใช่ป่ะตรง
อืม
ไปลุยน้ำแล้วก็
ไปลุยน้ำเข็นรถ
ขึ้นเข็นรถคือแกไปอำนวยการคือด้วยบทบาทของผู้ว่ากทมที่ไม่ใช่แบบว่า
อืม
มันก็มีคนหมั่นไส้นะ
อยู่บ้าน มีคนหมั่นไส้
อานนท์
อ๋อ
เยอะไงก็คือ
ดร.
นนลูกบิดแล้วฮะ
อานนท์ลูกบิด
อย่างงี้คือเทรนแฮชแท็กน้ำท่วมเนี่ยมันขึ้นมาตั้งแต่เย็นแล้วล่ะแล้วก็คนให้กำลังใจอาจารย์ชัชชาติเนี่ยเยอะมากนะครับเพราะว่าลงพื้นที่เองทำงานไปอำนวยการดูนู่นดูนี่ไปดูแลประชาชนแล้วอย่างที่ว่ารถตู้
อ่า
ก็ไปช่วยผลักปรากฏว่า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อานนท์ ศักดิ์วรวิชญ์นะครับจากนิด้า
คุณชัชชาติเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนคุณชัชชาติได้ขึ้นเทรนด์ระดับหนึ่ง Twitter
อืม
คือคน
ประชาชน happy ล่ะ
ได้ใจอ่ะได้ใจคนอ่ะก็คืออย่างน้อยก็คือ
อืม
เขารู้หรอกประชาชนไม่ได้โง่หรอกก็คือ การเข็นรถอ่ะ
อย่างน้อยมีคนมาร่วมทุกข์ร่วมสุขอ่ะใช่ไหม
มันช่วยมันก็คือมันช่วยอะไรได้ยากคุณต้องไปดูเรื่องโครงสร้างแต่
อืม
อ๋อแต่ถ้านอนอยู่บ้านเราไปดูเรื่องโครงสร้างเลยมันก็ต้องมีคนมันประชาชนมารู้สึกมาร่วมทุกข์ร่วมสุข
มันก็ต้องมีคนไปอำนวยการไปช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอยู่นะฮะ
อืม อืม
นะ
อืม
เห็นบอกมีตอนหนึ่งนะฮะตอนฝนตกหนักๆเนี่ยเห็นแอดหมูเนี่ยบอกว่าอะไรนะ
จากสวดมนต์
จะสวดมนต์โอ้โห
อาจารย์วิชาชาติบอกว่าอย่าเฮ้ยไม่ได้หรอก แล้วพวกเราต้องแก้ด้วยวิทยาศาสตร์
นะฮะเห็นป่ะบิ๊กตู่นี่มันซึมเข้าไปใน กมลสันดานของเราแล้วนะ
อะไรก็สวดมนต์นะ
ส่วนคุณอานนท์เนี่ยคุณอานนท์เขาบอกเลยนะ จบปริญญาเอกจาก MIT กับมั้ง
นะฮะจริงๆแกจบที่มิชิแกนเออร์บานาแชมเปญนะครับ
มหาลัยดังระดับโลก รองศาสตราจารย์วิศวกรรมโยธา แต่เวลานั้นทำ น้ำท่วมทำหน้าที่ผู้ว่ากทมด้วยการเข็นรถ อนิจจังทุกขังอนัตตาระดับโลกทำงานแบบกรรมกร หน้าที่ผู้ว่ากทมคือการเข็นรถเวลาน้ำท่วมอนิจจา เวลาถ้าคุณอานนท์เขามาเป็น อะไรนะดร.อานนท์นี่ถ้าเขามาเป็นผู้ว่าเขาทำไง นอนอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
ดูแผนผังทาง
เออ
ออนไลน์
บอกว่าผมแบบจบซีราคิวส์มาอะไรเงี้ย
ด่าคนอื่น
ผมจะนอนเฉยๆมีอะไรเปล่า
เออ
<laughs> นะ
เออ ซึ่
นะ
งก็แปลกนะก็คือในเมื่อผู้ว่ากทมที่ทำงานลงพื้นที่ นะ ลงไปอำนวยการแล้วก็เห็นรถเขาวิ่งไม่ได้ก็ไปช่วยเข็นก็แค่นั้นเองคือเห็นรูปเมื่อวานแล้วต้องเกิดดราม่าแน่นอนแล้วก็ต้องมีคนหยิบไปเพื่อทำให้สลิ่มมีคอนเทนต์ไปแชร์กันอีก
นะ นะฮะแล้วคุณลูกบิดเคยคิดไหมฮะว่าหลายอย่างที่มันเป็นปัญหาสะสมต่อเนื่องมาก็เพราะทัศนคติของคนที่อยู่ในตำแหน่งแล้วก็ไม่ทำงานไง
อืม
นะอ้างได้นี่กุญแจหายบ้าง
อืม
อะไรบ้างก็อยู่กันมาอย่างนั้นไปตั้ง 5-6 ปีอะ
เออ เนี่ยแล้วถามว่าอย่างคุณชัชชาติรู้เลยว่าน้ำตรงนี้คลองนี้สูงต้องระบายจากจุดนี้ไปจุดนี้คนที่คุณลูกบิดเชียร์เนี่ยรู้ไหม
ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย
ผมไม่เห็นมีใครรู้เลยคือ
เออ
นะ
จริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะพูดได้โอ้ย การไปล้วงท่อสมัยยุคคุณพิจิตรอะไรเงี้ยแล้วการไปเดินเข็นรถเนี่ยมันแบบเดี๋ยวก็สร้างภาพหรอก
สร้างภาพสร้างภาพ
อืม
แต่ปัญหามันคือว่า เขารู้ปัญหาจริงไหม แล้วก็ ในขณะที่ทำอย่างเงี้ยมันได้อารมณ์ความรู้สึกประชาชนใช่ไหมแล้วก็ได้เข้าใจว่าคนที่ไปยืนรอรถเมล์คนที่ไปอยู่กลางน้ำอะไรเนี่ยเรารถมันเสียมันอะไรมันความรู้สึกยัง
อืม
ใช่ไหม
ไงแล้วก็ตัวเองเนี่ยไปแก้ปัญหาเชิงระบบป่ะ
อืม
ผมคิดว่าก็คือมันวัดกันที่การไปแก้ปัญหาเชิงระบบป่ะด้วย
ใช่ไหมอันนี้ผมก็แค่บอกท่านอาจารย์อานนท์ไว้นิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะคุณชัชชาติมาเนี่ยเหลืองบเท่าไหร่นะฮะ
อืม โอ้
จนถึงสิ้นงบประมาณปีนี้ไม่ถึง90ล้านฮะ
อืม อืม
จะไปขุดคลองเนี่ยนะครับมัน ได้100 กิโลยังไม่รู้เลยว่าจะได้หรือเปล่านะเพราะฉะนั้นก็สมเหตุสมผลกันนิดนึงและยุคที่มันมีเงินทองใช้จ่ายกันเบี้ยเต็มไปหมดเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นในด้านบวกบ้าง
เอาแล้ว คนที่อยู่มา 5 ปีคุณไม่ได้ทำอะไรเตรียมความพร้อมเลยเหรอครับนะครับ
นะ
ขณะเดียวกันครับวันนี้นะครับเราก็เห็นความร่วมมือของ หลายภาคส่วนเช่นกันที่สำนักการระบายน้ำคุณพวงเพชรชุนละเอียดประธานที่ปรึกษาประธานสภากรุงเทพมหานครด้านการเมืองและก็รองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยนะครับก็บอกว่าขณะนี้นะครับสก.ของเพื่อไทยทั้ง 20 เขตนะครับแล้วก็ หลายหน่วยงานนะครับมีการวิเคราะห์แล้วก็หารือถึงสถานการณ์น้ำกับสำนักระบายน้ำกรุงเทพมหานครเพื่อเตรียมตัวหาทางรับมือจากสถานการณ์น้ำหากมีฝนตกมาอย่างต่อเนื่อง
นะฮะ
ร่วมกับคุณวิษณุทรัพย์สมพลรองผู้ราชการกรุงเทพมหานครนะครับ ก็มีการดูนะครับว่าน้ำฝนเป็นยังไงการวัดระดับน้ำในแต่ละพื้นที่เป็นยังไงมีการส่งสัญญาณภาพจากกล้องวงจรปิดภาพของระบบขนส่งของกรุงเทพมหานครในจุดที่เสี่ยงน้ำท่วมเพื่อที่จะได้มอนิเตอร์สถานการณ์น้ำท่วมกันตลอดเวลา
ที่น่าเห็นใจเมื่อวานอีกรายคือ
นะฮะ ปทุมธานีใช่ไหมพี่
ปทุม นายกอบจ.ปทุมบิ๊กแจ๊สพลตำรวจโทคำรณวิทย์กับลูกชายอะฮะคือ
อืม อืม
อืม
นายกเทศมนตรีนครรังสิต คุณตีลูกทุบกระจ่างโอ้โหคือ
โอ้โห
ผมไปเจอเอง
ก็เมื่อวานเห็นภาพที่ฟิวเจอร์พาร์คเห็นภาพตรงแถวรังสิตแถวธรรมศาสตร์นี่ท่วมแบบ
เมื่อวานผมไปรังสิต
เอาที่คุณถามว่าชัชชาติไปไหนแล้วเหรอฮะ
สาหัส
<laughs> นะฮะ
สาหัส
<laughs> เออ
คือ
สาหัสใช่ไหม
ตลาดสี่มุมเมืองอะไอ้ตรงที่มันเป็นทางคู่ขนานที่มันจะไปเข้าเมืองเอกอะไรต่างๆนั้นอ่ะ มันไม่ใช่คลองอะฮะมันยิ่งกว่าคลองอีกมันเหมือนแบบ
โอ้ไอ้ทางคู่ขนานเข้าเมืองเอก
ทางคู่ขนานตรงเข้าเมืองเอก
ที่ลงจากโทเวลงไปนะ แถวๆนั้น
ก่อนถึงรังสิตอ่ะ
อ่า
อืม
ก่อนถึงรังสิตอ่ะ
อืมอืม
ตรงนั้นนะคือทะเลเลยอ่ะ
อ
โอ้โห
คือคุณเข้าแทบไม่ได้เลยแล้วก็แบบพอเลยไปถึงรังสิตนี่คือแบบ
ืม
ตรงฟิวเจอร์พาร์คตรงอะไรเนี่ยมันเหมือนสวนน้ำอ่ะ
โอ้โห
คือมันยังพอวิ่งได้บางส่วนนะแล้วมันก็แบบเนี้ยคือเนี่ยอย่างที่เราเห็นนี่แหละนี่คือรังสิต
อืม
โอ้โหหนักมาก ฝนมันก็หนักอยู่แล้วใช่ไหมแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การลงมาทางน้ำที่มันจะไหลมาทางบางเขนอะไรมันก็มาไม่ได้อยู่แล้วเพราะบางเขนก็หนักด้วยกัน
อืม
อืม
คุณคำรณวิทย์เนี่ยแกไปโวยเพราะว่า นี่แกควัน
ควันออกหูเพราะว่าบอกว่าเ
ออกหูเลยเพราะว่า
อืม
ครื่องสูบน้ำทำงานไม่ได้เนื่องจากว่าต้องรออะไหล่อาจารย์วิโรจน์ตอนนี้นะ
เอา
ผู้อำนวยการกรมชลประทานรังสิตใต้บอกว่า ขอให้ทุกฝ่ายเนี่ยนะช่วยลดการพร่องน้ำหน่อยสิ
อืม
เนื่องจากว่าน้ำที่มันไหลมาตรงรังสิตเนี่ยนะมีปัญหาการซ่อมเครื่องสูบน้ำจะดำเนินการได้หลังวันที่ 9 กันยายนเพราะต้องรออะไหล่ที่สั่งมาจากต่างประเทศ
โอ้โห
ซึ่งปัญหาที่คุณคำรณวิทย์พบเจอเนี่ยนะครับว่าเราจำเป็นต้องมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเสริมตลอดแนวคลองทั้ง 50 เครื่องเนื่องจากว่าไม่สามารถระบายน้ำออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาได้
อืม
แล้วก็
นี่มันคลองรังสิตประยุรศักดิ์ไงฮะ
อืม
ใช่ โอ้
นะแล้วก็มีเขาตามหาคนหายด้วยครับพี่เก๋ นะผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่านายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรนะผู้ราชการจังหวัดปทุมหรือว่าผู้ว่าหมูป่านะครับเคยเปิดใจนะว่าตนมีความมุ่งมั่นตั้งใจจะพัฒนาปทุมธานีในด้านการท่องเที่ยวคุณภาพชีวิต
อืม
นะครับแล้วก็ทุ่มเทนะครับ สารงานต่างๆอย่างเต็มรูปแบบให้เป็นรูปธรรมดีที่สุดเพื่อคุณปทุม ก่อนจะแจ้งเรื่องว่าตนเนี่ยไม่มีคุณสมบัติครบในการลงชิงผู้ว่าราชการกรุงเทพแต่ขอขอบคุณที่ให้การตอบรับ
นี่คือเมื่อปีที่แล้ว
เมื่อปีที่แล้วนี่ไงครับก็
อันนี้เมื่อปีที่แล้วนะฮะ
นะฮะคือตอนที่รับตำแหน่งใหม่ๆเดือนตุลาก็
อืม
นี่ไงครับบอกว่า
ตรวจน้ำท่วมก็บอกว่า
จะสร้างเขื่อนกั้นน้ำท่วมตลอดแนวแม่น้ำเจ้าพระยายกระดับมาตรฐานของเขื่อนป้องกันน้ำท่วมให้สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง
โอ้โห อืม
นี่คือสิ่งที่คุณณรงค์ศักดิ์ให้สัมภาษณ์เอาไว้เมื่อ
นะฮะ
3 ตุลา 64 กับไทย PBS นะ
นะฮะแล้วบอกเนี่ย
ก็อาจจะตอบได้ว่าสรุปแล้วของงบไปไม่ได้ก็คุณณรงค์ศักดิ์ก็พูดให้ชัดๆเลยไป
นะฮะ
อืมอืม
นะ
อืม
ก็ คนก็ตามหาคนหายฮะ
คือ
อืม
ความหนักของมันไม่ใช่ฝนอย่างเดียวนะ
ว่าไอ้ทำได้ทำไม่ได้ไม่มีปัญหานะแต่ปัญหาคนเขามีความรู้สึกว่าเกิดปัญหาผมเห็นบิ๊กแจ๊สอะ
ใช่ คืองานนี้บิ๊กแจ๊ส
ใช่ไหม
ลงไปลุยหน้างาน
อืม
หรือว่าแก้ปัญหาอย่างชัดเจนมากกว่าเมื่อเลยตั้งคำถามไงว่าคนที่มาจากการแต่งตั้ง กับคนที่มาจากการเลือกตั้งการทำงานมันต่างกัน
อืม
คือไอ้สิ่งที่มันจะแบบว่าอะไรที่แกเหมือนกับว่าถ้าแกได้บัญชาการแกเก่งใช่ไหมตอนถ้ำหลวง
อืม
อืม
แต่ตอนนี้ก็คือว่ามันมีตรงไหนให้แกบัญชาการทำไมแกถึงหายคนก็เลยงงไง
อืม
ไอ้สภาพน้ำของปทุมเนี่ยมันเป็นสภาพที่มันหนักเพราะว่าไม่ใช่แค่ฝนอย่างเดียว
อืม
มันมาจากน้ำเหนือมันไม่ใช่เหนือเราจะมาเรียกว่าเหนือคือน้ำจากทางอยุธยาทางนครนายกมาลงมาด้วย
น้ำอยุธยาไล่มาด้วย
อืม
ใช่ไหมไอ้ที่มันลงมาเนี่ยคือมัน เหมือนกับว่ามันมาถึงนี้แล้วมันจะต้องหาทางระบายลงแม่น้ำเจ้าพระยา
มันต้องหาคลองใช่ไหมซึ่งก็
อืม
ซึ่งอันนี้ผมว่าเดี๋ยวมันจะหนักในช่วงข้างหน้าต่อไปเพราะว่า รอบนี้มันไม่ใช่น้ำเหนือนะดูเหมือนมันจะเป็นน้ำเหนือตอนล่างมาจากแถวพิษณุโลกอะไรแบบเนี้ยแล้วมันก็มันลงมาเนี่ย จนกระทั่งถึงเดือนหน้าใช่ไหมก็คืออันเนี้ยที่มันจะมีโอกาสที่จะท่วมไม่ท่วม
อืม
แล้วถ้ามันลงมาอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นภาระของย่านรังสิตย่านบางเขนไปเนี่ย
ใช่ อืม